ค่ะ และขณะนี้นะคะ คณะธรรมยาตราของเรานะคะ จะร่วมกันเข้าไปทำบุญในพระอุโบสถนะคะ แห่งวัดแห่งนี้วัดพระธาตุศรีโคตรบองนะคะ เดี๋ยวเชิญท่านผู้ชมไปร่วมทำบุญกับพวกเราได้เลยค่ะ เชิญเลยค่ะ ตามมาเลยนะคะ ค่ะ และระหว่างที่ทางที่เราจะเดินทางเข้าโบสถ์นะคะ เราก็จะมาเจอด้านข้างของโบสถ์นะคะ ที่จะเป็นรูปของพระพุทธเจ้านะคะ สังเกตแล้วรูปเนี่ยนะคะ จะเป็นรูปที่นูนออกมาจากในตัวพระอุโบสถ ก็มีสีทองนะคะ ก็เท่าที่เห็นเดี๋ยวเชิญดูได้เลยนะคะ ก็จะเป็นรูปของพระพุทธเจ้า แล้วก็มีรูปของพระธาตุนะคะ จากด้านของด้านทางเข้าโบสถ์ด้านซ้ายนะคะ แล้วก็
มันยิงต่ำ
ลงมาลงมาผ่าน ไม่เป็นไร
แว่นแล้วยังต้องเอาแว่นขยายมาดู ถึงจะได้เห็น เพราะมันมองเล็กมากเลย
ลงเลย
เฮ้ยใหญ่
ไม่ เขียน
เขียนไม่ต้อง
แดงๆนั่นน่ะจุดแดง
เมื่อกี้น้องเขาเอาเล็บขูดขูดขูดไม่ออก
เอาจานเทให้น้องไปกิน ของเขาอ่ะ